สวัสดีครับ มาดูโจทย์ปัญหาการเขียนโปรแกรมรับค่าตัวเลขจำนวนเต็มแล้วนำไปสร้างปฏิทินในโปรแกรมภาษา ซี นะครับ อ่ะโจทย์บอกว่า ถ้าหาก Input ของโปรแกรมเป็นวันที่หนึ่งของเดือน และวันที่หนึ่งของเดือนตรงกับวันใด สองค่านะครับ จำนวนวันในหนึ่งเดือนมีสามสิบเอ็ดวันและวันที่หนึ่งของเดือนตรงกับวันอะไรคือหนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์ไล่ไปเลยนะครับถึงเจ็ดวันเสาร์ เราก็จะเรียงวนซ้ำจากหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึงสามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งตรงกับวันอาทิตย์มันก็จะโชว์ตรงวันอาทิตย์ ถ้าในหนึ่งเดือนมียี่สิบแปดวันเราก็จะเขียนเรียงไปเลยนะครับหนึ่งถึงไล่ไปเรื่อยๆถึงยี่สิบแปด สองคือเริ่มต้นของวันที่หนึ่งของเดือนตรงกับวันจันทร์โอเคนะครับมาดูรูปแบบการเขียนโปรแกรมในภาษา ซี ครับ อ่ะก่อนอื่นครับ เราจะเขียน โปรแกรมวนซ้ำด้วยคำสั่ง for นะครับ ซึ่งรูปแบบการวนซ้ำด้วยคำสั่ง for ขึ้นต้นด้วย for ในวงเล็บจะมีสามค่านะครับอันนี้คือค่าเริ่มต้นของตัวนับ เงื่อนไขและค่าการเปลี่ยนแปลงตัวนับ โอเคนะครับในที่นี้เราจะวนซ้ำจำนวนวันในหนึ่งเดือนครับ อ่าอันนี้ครูขอยกตัวอย่างเราจะรันสามสิบเอ็ดวันนะครับเราจะใช้คำสั่ง for นะครับ ครูประกาศตัวแปรจำนวนเต็ม j เพื่อรันจำนวนวันในหนึ่งเดือนนะครับครูยกตัวอย่างเช่น for อ่าวงเล็บเปิดแล้วก็ค่า j เริ่มต้นที่หนึ่งครับ แล้วก็อ่า semicolon เงื่อนไขนะครับให้ j มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับครูขอยกตัวอย่างถ้าหนึ่งเดือนมีสามสิบเอ็ดวันนะครับ semicolon ค่าเปลี่ยนแปลงครับให้เจอตัวแปร j เพิ่มทีละหนึ่งค่าเพื่อรันจำนวนวันในหนึ่งเดือนนะครับเสร็จแล้วเราจะแสดงผลจำนวนวันในหนึ่งเดือนนะครับเราก็ printf ครับ printf อ่าวงเล็บเปิด วงเล็บปิดเครื่องหมายคำพูดครับเราจะแสดงเป็นจำนวนเต็มนะครับเพราะเราจะเพราะเราประกาศตัวแปร j เป็น int อ่าเราก็ประกาศเสร็จเราก็แสดงผล เปอร์เซ็นต์ d เสร็จแล้วคอมมาครับอ่าตัวแปร j ครับแล้ว semicolon ครับ อ่าโอเคนะครับในที่นี้ถ้าพิมพ์แบบนี้เวลาผลรันมันก็จะรันไปสามสิบเอ็ด ตัวเลขจากหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมันจะเรียงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆในที่นี้มันไม่สวยงามครับเราจะกดเป็นแท็บแล้วกันนะครับหนึ่งแท็บสองแท็บสามแท็บสี่แท็บห้าแท็บหกแท็บเจ็ดแท็บแปดแท็บเก้าไปเรื่อยๆจนถึงสามสิบเอ็ดวันโอเคนะครับดังนั้นเราจะต่อตรงนี้ด้วย backslash t นะครับจะให้มันแสดงผลโดย กดแท็บไปเรื่อยๆสามสิบเอ็ดวัน โอเคนะครับจากวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดโดยเพิ่มทีละหนึ่งค่าจนถึงสามสิบเอ็ดวันนะครับอ่าโอเคครูขอเซฟก่อนนะครับ อ่าครูเซฟชื่อ test อ่ายี่สิบเจ็ด เปลี่ยนเป็นภาษา C แล้วกันครับแล้วกดปุ่มเซฟครับ อ่าครูขอ compile นะครับ อ่าโอเค run อ่า compile ผ่านครับครูขอ run ดูนะครับ เพื่อดูผล run นะครับ โอเค มัน run ไปเรื่อยๆครับนักเรียน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ จนถึง สามสิบเอ็ด วัน โอเคแล้วครับ ทีนี้ปัญหาของเราครับ โจทย์บอกว่าให้ทำเป็นรูปแบบของปฏิทินเนี่ยครับ มันจะตัด เจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด โอเคนะครับ ในที่นี้ครูจะต้องปัดบรรทัดตอนที่มันทำอะไรครับ หารเจ็ดถูกต้องไหมครับ ถ้าหารเจ็ดลงตัวให้มันปัดบรรทัดถูกต้องไหมครับ อ่าดูนะครับ อันนี้คือครูเขียนโปรแกรมรับวันก่อนครับ อ่าขอปิดผลรันนะครับ ในที่นี้อ่าครูจะปัดบรรทัดที่วันที่เจ็ดครับ ครูต้อง if นะครับ อ่าอ่าโอเคครับ ครูจะใช้ if มาร่วมในการเขียนโปรแกรมนะครับ เป็นการเช็คเงื่อนไขเขาเรียกว่าเขียนโปรแกรมทางเลือกสองเส้นทางคือ if ตามด้วยเงื่อนไขที่อยู่ในวงเล็บ ครูจะใช้ตัวแปรจำนวนวันหารเปอร์เซ็นต์ด้วย เจ็ด ถ้ามันลงตัว แสดงว่าครูจะให้มันปัดบรรทัดการแสดงผล แต่ถ้ามันเป็นเท็จคือมันหารเจ็ดไม่ลงตัว ครูก็จะให้มันแสดงผลไปเรื่อยๆ โดยการแสดงผลค่าวันแล้วก็กดปุ่มแท็บไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ รูปแบบใช้ if มาร่วมนะครับ อ่าครูก็จะใช้ตัวนี้นะครับ อ่าตรง for ครูก็จะเพิ่ม จากตรงนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่ครูเพิ่มขอเพิ่มปีกกาเข้าไปนะครับครูปิดปีกกาตรงนี้แล้วกันครับคำสั่ง for โอเคครับ อ่าโอเคนะครูใช้ if ร่วมครับ if อ่าถ้าค่า j j คือจำนวนวันนะครับ เนี่ยวันที่หนึ่งถ้าเป็นหนึ่งครูจะเอามาหารเปอร์เซ็นต์กับเจ็ดถ้ามันลงตัวแสดงว่าคือมันเป็นศูนย์หารแล้วมันเป็นศูนย์ลงตัว ครูจะให้มันถ้าเป็นจริงนะครับ ถ้าหารลงตัวครูจะให้แสดงผลลัพธ์ขอเพิ่มนิดนึงนะครับ ครูจะให้ printf แสดงผลลัพธ์ ค่าจำนวนเต็ม แล้วให้มันปัดบรรทัด backslash n นะครับ แล้วก็แสดงผลค่า j ครับ อันนี้นะครับคือถ้าเงื่อนไขเป็นจริง คือหารเจ็ดลงตัว แล้วให้มันปัดบรรทัดแสดงค่า j ออกมาด้วย j ก็จะรันไปเรื่อยๆนะครับอ่าเสร็จแล้วถ้ามันเป็นเท็จแล้วครับ คือหารไม่ลงตัว ถ้าหารไม่ลงตัวครูก็จะให้มันแสดงค่าจำนวนวันแล้วกดแท็บไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ ตรงนี้ อ่าโอเคครับมาลองดูผลลัพธ์นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าครู save ครับ compile ใหม่อีกรอบครับ compile ผ่านนะครับอ่าโอเค อ่าโอเคนี่นะครับ ได้เรียบร้อยแล้วครับจำนวนวันในหนึ่งเดือนอ่าโอเคนะตอนนี้ปัญหาของเราต่อไปนะครับ ตรงนี้เป็นจำนวนวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดตามค่าที่เรากรอกคือสามสิบเอ็ดวันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับ ต่อไปปัญหาของเราคือ ถ้า ถ้ามันเป็นค่าที่สองครับ ถ้าเป็นวัน อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้ครูหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับครูเขียนโปรแกรมรับค่าก่อนครูจะเพิ่มคำสั่ง scanf เข้าไปก่อนเพื่อเผื่อบางคนว่าคุณครูครับบางเดือนมันเป็นยี่สิบแปดวันละครับหรือสามสิบวันละครับมันจะให้เปลี่ยนตรงไหนเราก็ประยุกต์จากตรงนี้ครับจากเดิมสามสิบเอ็ดเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับอ่าโอเคครับดูนะครับ ครูใช้คำสั่ง scanf ครับ scanf รับค่าอ่าครูใช้ รับค่าอ่า ในเครื่องหมายคำพูด รับค่าจำนวน อ่าจำนวนเต็มเหมือนกันนะครับรับค่าจำนวนเต็มที่เป็นตัวแปร m แล้วกันครับรับค่าจำนวนเต็มตัวแปร m คือ month คือหนึ่งเดือนมีกี่วันนะครับครูก็ต้องเพิ่มตัวแปรตรงนี้นะ อ่าสองตัวแปรนะครับ j คือเอาไว้รันวันที่ m คือจำนวนวันที่เราจะกรอกตรงนี้นะครับ คือรับค่าจำนวนเต็มเพื่อนำไปเก็บเราต้องใช้เครื่องหมาย ampersand นะครับ ampersand ไปเก็บไว้ในตัวแปร m ถ้าครูกรอกสามสิบครูก็จะแสดงว่าครูจะรันหนึ่งเดือนมีสามสิบวัน ครูก็จะเพิ่มตรงนี้นะครับอ่าเพิ่มตัวแปร m ตามจำนวนวันที่เรากรอกนะครับครูก็ต้องมาปรับตรงนี้ครับเป็นตัวแปร m ครับไอ้ที่ครูรันดูก่อนเป็นสามสิบเอ็ดนะครับครูก็จะปรับเปลี่ยนตามการรับค่า โอเคนะถ้าครูรับค่าจำนวนวันตัวแปร m เท่ากับยี่สิบแปดวันเดือนกุมภาตรงนี้ก็จะรันเลขหนึ่งถึงยี่สิบแปดถ้าครูรับค่าตัวแปร m มีสามสิบวันตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงตามค่าที่ครูกรอกเข้าไปนะครับโอเคนะเดี๋ยวครูจะดูผลรันก่อนนะครับ save ครับ compile อ่าโอเคครูรันครับเช่นถ้าหนึ่งเดือนมีสามสิบวันครูก็กด enter ปุ๊บเนี่ยครับจะให้มันรันหนึ่งถึงสามสิบ ถ้าหนึ่งเดือนมียี่สิบแปดวันครูก็กรอกยี่สิบอ่ายี่สิบแปดแล้วก็ enter ปั๊บมันก็จะรันยี่สิบแปดวันโอเคนะอันนี้คือการ รันจำนวนวันในหนึ่งเดือน ต่อไปครับ เสร็จแล้วนะครับต่อไปปัญหาของเราคือค่าที่สองครับค่าที่สองบอกว่า ถ้า เลขหนึ่ง แสดงว่าเป็นวันอาทิตย์ให้วันที่หนึ่งของเดือนให้เริ่มต้นที่วันอาทิตย์ ถ้าค่าที่สองที่เรารับเข้าไปเป็นเลขสอง ให้ เราเริ่มเป็นวันจันทร์ ถ้าเลขห้าก็ไล่ไปเลยครับเลขห้าคือวันพฤหัสเลขหนึ่งต้องตรงวันพฤหัสแล้วค่อยรันไปเรื่อยๆโอเคนะครับตรงนี้จะคิดยังไงครับ ครูก็ต้องมีการกดอะไรครับแต่ละค่าเนี่ยมันจะมีการกดปุ่มแท็บถูกต้องไหม ครูจะต้องสร้างตัวแปรอีกหนึ่งตัวแปรมาแทนการกดปุ่มแท็บถูกต้องไหมครับอ่ะโอเคนะ ครูจะรับค่าตัวนี้ก่อนครับ ค่าที่สองคือวันที่เขาเรียกว่าวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารของเดือนนะครับ โอเคนะ ถ้าหนึ่งคือวันจันทร์สองคือวันอังคารสามคือวันพุธ ครูขอรับค่าอีกหนึ่งค่าครับ S A N F scan F อ่ารับค่าจำนวนเต็ม เปอร์เซ็นต์ d นะครับ อ่า คอมมา r เปอร์เซ็นต์แล้ว W แล้วกันครับ week จำนวนวันเขาเรียกว่าวันในหนึ่งสัปดาห์แล้วกันครับหนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์นะครับ โอเคนะ ทีนี้ทำยังไงมันจะกดแท็บ เมื่อเรากรอกตัวเลข ถ้าเป็นเลขหนึ่งให้มันกดเคาะแท็บไปกี่ครั้งครับ ถ้าเป็นเลขหนึ่งคือวันจันทร์ ไอ้หนึ่งคือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ไม่ต้องกดครับ เพราะมันจะชิดด้านหน้า ถ้าวันถ้าใส่เลขสองคือวันจันทร์ มันจะต้องกดปุ่มแท็บหนึ่งถ้าใส่เลขสามมันจะต้องกดปุ่มแท็บสองครั้ง แสดงว่ามันน้อยกว่า คือถ้าวันแรกใส่เลขหนึ่งมันคือศูนย์ไม่ต้องกดแท็บ ถ้าใส่เลขหนึ่งคือ วันจันทร์ อ่ะขอโทษครับ ถ้าใส่เลขหนึ่งคือวันอาทิตย์ มันจะไม่กดแท็บ ถ้าใส่เลขสองคือวันจันทร์ มันจะกดแท็บมาหนึ่งครั้ง เพื่อแสดงผลตรงนี้เป็นเลขหนึ่งถูกต้องไหมครับ แสดงว่าครูต้องสร้างตัวแปรอีกหนึ่งตัวอ่าเมื่อกี้ขอโทษนะครับ ตัวแปร W ครูต้องไปเพิ่ม W ก่อนครับอ่าโอเค ทีนี้เมื่อกี้บอกว่าครูต้องเช็คการวนซ้ำ ของการกดปุ่มแท็บอ่าครูขอตรงนี้นะครับ มันต้องอยู่บรรทัดบนนะ ครูจะใช้คำสั่ง for เหมือนเดิมครับ for ตัวแปรอ่าวงเล็บ ลองดูนะครับ ตัวแปร i แล้วกันครับ ครูขอเพิ่มตัวแปร i นะ ให้ i เริ่มต้นที่หนึ่ง และ ครูจะให้ค่า i มันน้อยกว่า w แล้วก็ให้ค่า i บวกบวกอ่าตรงนี้นะครับ คือการแทนการกดปุ่มแท็บนะครับ อันนี้ i กับ j แล้วกันครับ อ่าในเมื่อครูเพิ่มตัวแปร i ตรงนี้ครูก็ต้องมาประกาศตัวแปรจำนวนเต็ม i ด้วยนะครับอ่าโอเคครับ ถ้า i เท่ากับหนึ่ง เงื่อนไข i น้อยกว่า w ถ้าครูกรอก w คือเลขหนึ่งแสดงว่าเงื่อนไขนี้มันเป็นเท็จมันจะไม่ทำงาน แต่ถ้าครูกรอก w เป็นเลขสอง นะครับ i เริ่มต้นที่หนึ่งถึง i น้อยกว่า w มันจะเริ่มทำงานตรงนี้ครับ ก็คือ i เท่ากับหนึ่งเงื่อนไขคือ i น้อยกว่าสองจริงไหม ถ้าจริงจะให้ทำงานอะไร เรามาดูนะครับ อ่าครูก็จะสั่งให้มัน print tab ครับ print f อ่า อ่าครูแค่ print f แล้วก็ backslash t จะให้มันเคาะวรรคเฉยๆครับ เคาะแท็บ แค่นี้นะครับ อันนี้เป็นรูปแบบคำสั่งอย่างง่ายมีบรรทัดเดียวเราไม่ใส่ปีกกาก็ได้นะครับ หรือนักเรียนจะใส่ปีกกาเพื่อความเข้าใจก็ได้ครับ ไม่ผิดนะครับ อ่าสมมตินะครับ อ่าโอเคนะ ใส่ปีกกาก็ได้นะครับ เนี่ย ความหมายคือถ้า จำนวนวันที่ของสัปดาห์เช่นถ้ากรอกเลขสอง แสดงว่า มันต้องหนึ่ง Sun สอง Mon Monday ครับถ้ากรอกเลขสองคือแสดงว่าเลขหนึ่งต้องมาตรงกับ Monday ใช่ไหมครับมันก็จะเข้าสู่เงื่อนไขนะครับถ้า i เริ่มต้นเป็นหนึ่ง i น้อยกว่าหรือเท่ากับ w ถ้า w เป็นสองก็ i น้อยกว่าหรือเท่ากับสองจริงไหมแสดงว่าจริงทำคำสั่งนี้ครับกดปุ่มแท็บไปหนึ่งครั้งแสดงว่าตำแหน่งเริ่มตรงนี้นะครับ แล้วค่อยรันเลขหนึ่งถูกต้องไหมครับแล้วมันจะวนกลับไปเรื่อยๆเช็คพอรอบที่สองปุ๊บเงื่อนไขเป็นเท็จมันก็จะ จบเงื่อนไขนี้ครับมันก็จะเคาะแท็บแค่หนึ่งเคาะอ่าโอเคลองดูนะครับ อ่าเสร็จครับ save compile ครับผ่าน run ดูครับ ถ้าหนึ่งเดือนมีสามสิบเอ็ดอ่าสามสิบวันวันที่หนึ่งเอ้ยวันที่หนึ่งของเดือนตรงกับวันจันทร์คือเลขสองกด enter ครับเนี่ยครับเห็นไหมครับถูกแล้วครับ คือตรงนี้ว่างวันอาทิตย์เริ่มวันที่หนึ่งของเดือนตรงกับวันจันทร์ แล้วก็ไล่ครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็คือปัญหาของเราคือตรงนี้ครับเราค่อยมาดูปัญหาตรงนี้ครับมันล้นมาครับหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันแต่ตรงนี้มันเกินมาครับเราจะทำยังไงเรามาดูนะแต่ตอนนี้รันถูกแล้วนะครับขอรันอีกทีนะครับอ่า รันอีกอ่ารันอีกครั้งครับ ถ้าหนึ่งเดือนมียี่สิบแปดวันอ่าวันแรกของเดือนตรงกับเลขห้า ห้าคือวันพฤหัสกด enter เนี่ยครับ แสดงว่าหนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์สามวันอังคารสี่วันพุธห้าวันพฤหัสครับพฤหัสแล้วก็เรียงไปเลยครับสอง สาม แล้วก็เรียงไปอ่าโอเคนะครับเลขมันรันต่อเนื่องถูกแล้วครับต่อไปเราจะมาจัดการปัญหาตรงนี้ครับทำยังไงเราจะปัดบรรทัดได้เลขสี่ปัดมาไว้บรรทัดใหม่นะครับ ในที่นี้ครับ เรารู้อยู่แล้วครับถ้าเป็นเลขห้ามันเคาะแท็บไปหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้นะครับคือสี่ ทำยังไงตรงนี้จะเป็นห้า หก เจ็ดดูนะครับเราจะเอาตัวแปรแท็บมาเกี่ยวข้องนะครับตรงนี้กดแท็บไปกี่รอบนะครับ โอเคนะเราจะเอาตัวแปรแท็บมาเกี่ยวข้องคือถ้ามันเป็นเลขห้าแสดงว่าตรงนี้คือห้าทำยังไงตรงนี้จะเป็นหก หกแล้วก็เจ็ดอ่ามาดูครับ เราจะปรับแค่ตรงนี้นะครับ นี่เราจะเอาตัวหารใหม่ครับ เราจะเอาตัว W หรือว่า week เนี่ย มาเป็นตัวตั้งในการหารเจ็ดนะครับ